สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เปิดครั้งแรกมาอีกแล้ว เพจดังเปิดหลักฐานเด็ด อ้างมาดามและทิดหนึ่งอยู่ด้วยกันจริงๆหลังสึก จากกรณีที่เพจอีซ้อขยี้ข่าว โพสต์ชี้เบาะแสให้นักข่าวลองไปขอกล้องร้านหมูกระทะแถวบ้านมาดามปอ เมื่อ 3-4 วันก่อนดูจะเห็นคู่รักต่างวัยนั่งคลอเคลียร์จูจีกันผู้ชายใส่เสื้อสีขาวแล้วจ้า และในคอมเมนต์ยังบอกว่า ลองดูค่ะมีหรือไม่มีซ้อไม่รู้นะคะ แต่พนักงานในร้านแอบกระซิบมาบอกซ้อว่าห้ามบอกใครไม่บอกใครแต่บอกโลกค่ะ และที่บอกไปปฏิบัติธรรมที่พิษณุโลกสตอ พร้อมบอกว่าที่จิกตอนนี้คือจิกพระมหามารับกรรมไม่ให้ลอยตัวเด็ดขาด ส่วนมาดามแค่นี้ก็หนักหน่วงแล้วขอหยุดก่อนผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ร้านหมูกระทะ ที่ถูกระบุในเพจอีซ้อขยี้ข่าวปรากฏว่าร้านปิดเงียบยังไม่เปิดให้บริการ โดยร้านเปิด 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนติดต่อไปที่ร้านมีคนรับสายแต่ไม่พร้อมให้ข้อมูล บอกเพียงว่าเจ้าของจะเข้าร้านในตอนเย็น จากนั้นได้ไปพบคุณตาของพระมหาหะวัย 80 ปี บอกว่าเมื่อวานนี้หลังจากเห็นข่าวในทีวีแล้วมหาได้โทรมาคุยบอกตนว่า ไม่ต้องเสียใจแต่ตนก็ไม่สบายใจเพราะมหาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมมาตลอด แต่อีกใจก็คิดว่าคนเรามันต้องมีอุปสรรคกันทุกคน อุปสรรคมีไว้ให้แก้ตอนนี้ตนทราบแค่ว่ามหาได้สึกออกมาแล้ว ตอนนี้ไปนั่งกรรมฐานที่อยู่ที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งตนมองว่าเมื่อไปปฏิบัติธรรมก็จะได้ชดใช้เวรกรรมกันไป ระหว่างที่กำลังสัมภาษณ์คุณตาพระมหาหะได้โทรเข้ามาที่มือถือของคุณตาคุณตาเลยบอกมหาว่ากำลังให้ข่าวจะว่ายังไง ทางมหาบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวจะดำเนินการตามกฎหมาย เรื่องที่ถูกทำให้เสียหาย คุณตายังบอกด้วยว่าครั้งล่าสุดมหาหะมาหาตนที่บ้านซื้อข้าวซื้อของมาให้มีผู้หญิงคนนี้มาด้วยแต่ไม่ได้มากันสองคน มากันหลายคน ส่วนตอนนี้มหาอยู่ไหนตนทราบแค่ว่ามหาได้สึกออกมาแล้ว ตอนนี้ไปนั่งกรรมฐานที่อยู่ที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งตนมองว่าเมื่อไปปฏิบัติธรรมก็จะได้ชดใช้เวรกรรมกันไปขณะที่เพจอีซ้อขยี้ข่าว โพสต์ตามหาตุ่นมะพร้าวพร้อมเปิดหน้าพระมหาวัย 24 ปี ผู้ชายที่ลอยตัวเหนือปัญหาและในคอมเมนต์ระบุว่าแกมันร้ายใส่แว่นบวชเรียนมาไม่ช่วยอะไรเลย ล่าสุดหนีไปอยู่กับฝ่ายหญิงตอนนี้อยู่ด้วยกันค่ะ ต่อมาเพจอีซ้อขยี้ข่าว ก็ได้โพสต์ข้อความพร้อมแนบรูปภาพบอกว่า มาดามและทิดหนึ่งอยู่ด้วยกันจริงๆด้วย ภาพนี้ถูกเปิดครั้งแรกไม่มีสื่อไหนมีนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ